สวัสดีครับ ผม RCD ควรคิดแดงคงแก้วนะครับ
CDM สุริรัตน์แดงคงแก้วค่ะ
นะครับ วันนี้เราได้มาเปิด เอเจนซี่ เฟิร์ส หาดใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่แปดแปดทับหก ถนนเพชรเกษมนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เยื้องๆธนาคารชาตินะครับ ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกซูเรียนไม่ว่าไทยเมียนมาลาวกัมพูชานะครับ ทั่วไปเลยนะครับ ที่นี่เรายินดีที่จะ ต้อนรับดูแลอย่างดีนะครับ
ยินดีบริการทุกสายงานนะคะ เรียนเชิญนะคะ
พนักงานอย่างผมก็ไปแล้วก็พาเพื่อนแล้วก็ downline ไปด้วย แล้วก็เอเจนซี่มีประชุมผมก็พาเพื่อน ที่รู้จักแล้วก็ downline พาเข้ามาที่เอเจนซี่หลังจากนั้นก็ downline ก็เขาก็เข้าใจว่าเออเรื่องเราตรงนี้ก็ทำยังไง
ก็ให้ข้อคิดสั้นๆ เราทำงานเลี้ยงชีวิตหรือเราทำงานสร้างชีวิต
ความขยันอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบที่จะทำให้คุณรวยได้ แต่ถ้าขยันอดทนแล้วจะทำให้คนคนหนึ่งรวยได้ และเป็นเรื่องจริงผมถึงบอกว่ากรรมกรทุกคนเป็นเศรษฐีหมดแล้ว มันจะมีองค์ประกอบอื่นที่สำคัญกว่านั้น
ถ้าเอาอย่าทิ้งสุเรียนไป อยู่กับมัน อยู่กับเขาให้ได้ ไปไหนก็ไปกับสุเรียนเอาหัวสุเรียนมันยึดมั่นแล้วไปกับเขาผมเดินมายิบผมไม่น่าทำสำเร็จตอนที่ผมทำใหม่ๆผมมีเงินในแบงค์ยี่สิบกว่าล้าน คุณลองคิดดูนะครับเป็นเศรษฐีเพื่อนมาหาบอกเฮ้ยกาแฟโสมกาแฟโสมแม่งสุดยอดผมบอกเนี้ย
สวัสดีครับ คุณครับถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้คุณเป็นเหมือนไพบูลย์เมืองอุดม ชาญชัยเจ้ยชุมเจเจจอคายวันนี้คุณต้องการจะเขียนประวัติของคุณเองคุณต้องการจะเขียนตำนานชื่อคุณเอง คุณต้องไม่ให้คนอื่นถือปากกาให้ ปากกาเล่มนั้นต้องถือด้วยมือเราเอง นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นจากเราเองจะเกิดขึ้นจากคนอื่นไม่ได้